สาคูลำไยอัญชันไม่ใส่น้ำตาลค่ะ วันนี้จะเป็นอาหารที่ทำง่ายมากๆอีกรายการหนึ่งแล้วค่ะ ดูนะคะ นี่คือ หม้อค่ะหม้อ เราใส่หม้อนะคะ หม้อลงไป อ่า ใส่น้ำลงไปในหม้อโทษค่ะ เดี๋ยวจะบอกปริมาณนะคะ ใส่น้ำลงไปในหม้อก่อนเพื่อให้มันเดือดนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำลงไปในหม้อ ปิดฝา ไฟแรงเลยนะคะ ไฟแรงเพื่อให้เดือดค่ะ หม้อของหน่อยจะเป็นสองขีดนะคะ จะแรงถ้าหนึ่งขีดก็เบาค่ะ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาดูสูตรกันก่อนนะคะ ว่าต้องทำอย่างไรบ้าง ก็จะมีน้ำนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย กรัมนะคะ สาคู สาคูแบบนี้นะคะ สองร้อย กรัมค่ะ แล้วก็เราไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ติดหวาน เพราะว่าลำไยมีความหวานอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าใครทนไม่ไหวก็ใส่ก็ได้นะคะ ลำไย สามร้อย กรัมค่ะ ลำไยเราใช้แกะ เม็ดเมล็ดออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สามร้อย กรัมค่ะ แล้วก็มีกะทินะคะ กะทิจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ กะทิยี่ห้ออะไรก็ได้ สองร้อยมิล สองร้อย สองร้อย มิลลิกรัม มิลลิลิตรค่ะ ขอโทษ สองร้อย มิลลิลิตร แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชานะคะ ตอนนี้ ขั้นตอนแรกก่อนคือเราจะต้ม ต้มน้ำนะคะ ให้เดือด พอต้มน้ำให้เดือดจัดๆก่อนนะคะ ไม่เดือดห้ามใส่สาคูนะคะ ต้องน้ำให้เดือดก่อน ในระหว่างที่เรากำลังรอน้ำเดือดอยู่นี้นะคะ เราก็มาทำนะคะ ทำโดยการร่อนค่ะ ร่อน ร่อนสาคูนะคะ สาคูนี้เราจะไม่ใช้การล้างนะคะ เราจะใช้วิธีการร่อนนะคะ ร่อนค่ะ ร่อนสาคูค่ะ ร่อนสาคูเพื่ออะไร เพื่อไม่ให้มันมีผง เห็นไหมคะ เราจะมีผง เห็นไหมคะ ผงออกมาค่ะ ร่อนเสร็จแล้วพักไว้นะคะ เห็นไหมคะ ผงมันจะอยู่ตรงนี้นะ ร่อนเสร็จแล้วพักไว้ค่ะ พักไว้ค่ะ พักไว้เพื่อรอนะคะ รอ ในขณะเดียวกันเราก็จะทำกะทิก่อนนะคะ กะทิก็คือใส่หม้อนะคะ ใส่หม้อมินิของหน่อยนี้นะคะ ใส่กะทิลงไป ไฟอ่อนที่สุดเลยนะคะ ไฟอ่อนที่สุด แล้วก็คนค่ะ ไฟอ่อนที่สุดคน คนนะคะ ไฟอ่อนที่สุดหม้อนี้จะเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ ถ้าไฟอ่อนเนี่ยหม้อมินิจะเป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งนะคะ ไฟอ่อนสุดเลยค่ะ ไฟอ่อนสุดแล้วใส่เกลือ ถ้าใครมีเกลือสะดวกตามร้านสะดวกซื้อนะคะ สีขาวๆฟ้าๆอย่างนั้นก็ใส่ไปครึ่งช้อนชา แต่หน่อยจะใช้เกลือหิมาลายันนะคะ หิมาลายันซึ่งมีความเค็มมากกว่าและมีประโยชน์มากกว่าค่ะ ใส่เพียง ปลายช้อนชาก็พอค่ะ อย่าไปใส่มากนะคะ เกลือแล้วเราก็คนค่ะ คนไปเรื่อยๆ สักครู่นะคะ เราก็จะคนนะคะ คนกะทิไปเรื่อยๆ คนกะทิไปเรื่อยๆ ไม่ต้องให้เดือดนะคะ ไม่ต้องให้กะทิเดือด พอ แค่มันมีฟองปุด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 ที่ขอบหม้อนะคะ เท่านั้นน่ะเราก็ปิดไฟเลย เพราะไม่งั้นกะทิจะแตกมันค่ะ ตอนนี้หน่อยกำลังคนอยู่นะคะ คน คน คนค่ะ คน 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 คนนะคะ เพราะว่ากะทิ กะทิถ้าแตกมันแล้ว โอ้โห มันจะเป็น เป็นเศษ เศษ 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 เศษใช่ไหมคะ ไม่สวยค่ะ ไม่เนียนค่ะ ไม่เนียน โอ้โห ไวมากเลยค่ะ เพราะว่ากะทิไม่ปริมาณไม่เยอะนะคะ ไม่เหมือนน้ำ น้ำในหม้อนี้จะเยอะนิดนึง เอาละ ตอนนี้ในหม้อนี้ควันขึ้นขโมงโฉงเฉงแล้วค่ะ ควันขึ้นขโมงโฉงเฉงแล้ว หน่อยจะปิดไฟเลยนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ ไวมากค่ะ ไวมาก ให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ ดูควันสิคะ ควันขึ้นแล้วเห็นไหมคะ ไวมากเลยนะคะ ไวมาก เดี๋ยวจะแยกมาใส่แก้วไว้ก่อน ใส่แก้วไว้ก่อนค่ะ เราได้กะทิแล้วนะคะ ตอนนี้เราได้กะทิเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาขั้นตอนที่สำคัญนะคะ ก็คือการทำอัญชันนะคะ อัญชันนะคะ เอาหยิบเอามาขยุ้มมือหนึ่ง เพราะว่าเราไม่ต้องการสีเข้มมากนะคะ ขยุ้มมือหนึ่ง ใส่น้ำร้อนลงไปนะคะ ใส่น้ำร้อนหรือน้ำร้อนที่อยู่ในกระติกนะคะ ลงไปแบบนี้ แล้วก็บี้บี้มัน บี้บี้มันนะคะ บี้บี้มัน เห็นไหมคะ มันจะออกสีนี้แล้วนะคะ สีของอัญชันนะคะ สีของอัญชันเวลาเราทำอาหารมันจะออกเป็นสีน้ำเงิน ถ้าเราอยากจะให้ออกเป็นสีม่วงเราต้องหยด หยดมะนาวลงไปหน่อยนะคะ มันจะเป็นสีม่วงนะคะ วันนี้จะให้ออกเป็นสีน้ำเงินนะคะ ไม่ใช้มะนาวค่ะ เราก็บี้อย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ บี้อย่างนี้ บี้อย่างนี้นะคะ บี้ไป บี้เรียบร้อย เราก็กรองค่ะ กรอง กรองอัญชันนะคะ ใช้นี่ค่ะ กรองอัญชันนะคะ น้ำเริ่มร้อนแล้วค่ะ น้ำเดือดแล้ว ตอนนี้เราจะกรองอัญชันนะคะ ขอโทษค่ะ ใส่แบบนี้นะคะ เทลงไป กรองอัญชันค่ะ กรองอัญชันนะคะ ยังมีน้ำอยู่ที่ตัวอัญชันเราสามารถบีบออกมาได้นะคะ บีบได้ค่ะ บีบได้ก็จะได้น้ำอัญชันออกมาละ พอเราบีบแล้วนะคะ จะเหลือกากแบบนี้ กากอัญชันนะคะ กากอัญชันอย่างนี้ ทิ้งไปค่ะ ทิ้งไป จริงๆแล้วอะมาทำอาหารได้นะคะ มาทำไข่เจียวก็ได้ค่ะ อาหารทุกอย่างนะคะ มันขึ้นอยู่กับเราค่ะ ว่าเราจะสร้างสรรค์เมนูอะไรนะคะ มีประโยชน์ทุกอย่างเลยค่ะ เราทราบอยู่แล้วว่าอัญชันมันเป็นประโยชน์อยู่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วค่ะ สักครู่นะคะ ขอปรับลงให้ก่อน ตอนนี้น้ำเดือดนะคะ น้ำเดือด รออีกนิดเดียวให้น้ำเดือดจัดๆนะคะ ให้น้ำเดือดจัดๆเลยค่ะ น้ำต้องเดือดจัดๆ แป๊บหนึ่ง พอน้ำเดือดนะคะ เราจะใส่สาคูลงไป โดยใช้พายนะคะ ใช้พายคนตลอดเวลานะคะ การใส่สาคูเราจะใส่ไม่ใส่ลงไปทั้งก้อนนะคะ เราจะค่อยๆใส่เป็นเส้นนะคะ ค่อยๆเทลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็คนค่ะ ตอนนี้รอนะคะ สักครู่ค่ะ ปรับกล้องนิดนึง น้ำเดือดแล้วนะคะ แต่ยังไม่พล่านค่ะ ขออีกนิดเดียวให้พล่านนะคะ วันนี้เป็นเมนู เมนูคือสาคูลำไยอัญชัน แต่ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม ลำไยอ่ะมีความหวานมากๆอยู่แล้วค่ะ ถ้าใครทนไม่ไหวนะ ก็ใส่น้ำตาลหน่อยนึงก็ได้ค่ะ เอาละ สาคูน้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้ว เราจะใส่สาคูนะคะ ดูนะคะ ใส่สาคูแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ ปรับกล้องอีกนิดนึง ปรับกล้องอีกนิดนึงค่ะ โอเค ใส่สาคูแบบนี้นะคะ ดูนะคะ ใส่สาคูแบบนี้ค่ะ นี่ แล้วก็คนตลอดเวลานะคะ คนตลอดเวลา คนตลอดเวลาค่ะ คนตลอดเวลา คนตลอดเวลานะคะ น้ำอัญชันด้วยนะคะ น้ำอัญชันค่ะ ตอนที่น้ำเดือดตอนแรกเลยค่ะ เราสามารถใส่อัญชันไปก่อนเลยก็ได้นะคะ เมื่อกี้หน่อยลืมไปนะคะ มาใส่ตอนที่ใส่กับสาคูก็ไม่เป็นไรค่ะ ใส่ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็คนอย่าหยุดเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆอย่าหยุด คนไปประมาณสักห้านาทีสิบนาทีนะคะ สาคูเนี่ยเม็ดของมันจะเป็นสีขาวขุ่นเลยใช่ไหมคะ เราคนจนกระทั่งมันจะเป็นสีขาวขุ่นอยู่ตรงกลาง แล้วตัวของความใสจะอยู่ขอบขอบข้างนอกนะคะ เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าสีของมันจะออกเป็นสีน้ำเงินออกมาแล้ว